สวัสดีครับ มาพบคลิปใหม่ๆของ ช่องพอพันมิวสิก รถ เล่ขายไก่ครับ อาชีพของผมรถเล่ขายไก่ สด
มาแล้วครับมาแล้วครับ มากันใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่ของสดๆมากันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่ ย่างปิ้งทอด
เอาอันเก่านั่นล่ะ
สุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ
มันหยังมาคือมีแนวจับอยู่แท้น่ะ
ขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้
มันจังค่อยบ่ได้ซัก มันจัง มันจัง มันแล้วก็มันก็บ่หยาบเนาะ
ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเราได้เลยครับ
อืม
พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับข้าวกับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเราได้มาขายพวกน่องไก่
ก็บ่หยาบแล้วก็ดีดี ความข้าวเดียวมันก็
เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ปีกไก่โตไก่เครื่องในไก่มาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
อืม
มีกันละไปเนาะกับข้าวกับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากกันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียก ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับข้าวกับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ ก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่ของสดๆมากกันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบ
ยังรอขอฟื้นฟู คอยรับหนูคืนห้อง
มาแล้วครับมาแล้วครับมากันใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่
ปีกยัง
ของสดๆมากันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อ
หาหวัดดีหน่อย อ่าสวย สวยทั้งสามเลย
อยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับข้าวกับน้ำวันนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากกันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียกเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับมาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
บ่าวหนองบัวยังรอขอฟื้นฟู
เหนียวครับเหนียว
คอยรับหนูคืนห้อง
มาแล้วครับมาแล้วครับมากันใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากันใหม่ๆได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากกันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ
โคง มีมี
พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียกเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับมาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่ของสดๆมากกันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่